ตอนนี้เราก็ เป็นเช้าที่เตรียมกลับบ้านแล้วนะนี่ก็อยู่ที่โรงแรมเราก็มา ส่องดู วันนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์ของ พี่น้องชาวจีน <laughs> เมืองคุนหมิงนะโอ้โหนี่ณเวลานี้มันก็7 โมงกว่านี่จักรยานวิ่งกันปรึบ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 เลย มันดูแล้วสภาพการจราจรน่าจะติดแต่วันแน่นอน อย่างเมื่อวานที่เราวิวนะมันเป็นวันอาทิตย์อ่ะมันก็ไม่ค่อยน่าจะมีปัญหาสักเท่าไหร่ จะเดินก็กลัวจักรยานจะชนเอา ก็ขอเดินเล่นส่งท้ายหน่อยแล้วก็ส่งรูปเก็บคลิปดูวิดีโอไลฟ์เพราะว่าเราอยู่ใกล้ๆกับสถานีไฟฟ้าไงเราก็อยากดูว่า เขาจะ มีชีวิตที่แบบเหมือนบ้านเราไหมอะไรประมาณนี้รถไฟฟ้าช้าก็วิ่งตับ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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรประมาณนี้คือค่อนข้างจะ สุดยอดอะไรประมาณนี้เราก็เหมือน แอบส่องหน่อยนะจ๊ะเหมือนบริษัทเนี่ยเขากำลังทำการ meeting กันอยู่ อ๋อแบงค์เป็นแบงค์ธนาคารเขาก็มีการ meeting กันอยู่เขาไม่กล้าผ่านเขาก็ไปซูมไปกลัวเขาด่าเอา เนี่ยเขาก็มีการ meeting ในเรื่องของโอ้โหเขาใช้มือถือว่าเธอในการ meeting room ของเขาเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องการคุยเรื่องยอดเรื่องอะไรสักอย่างนะเป็นธนาคารอะไรสักอย่าง มองไม่เห็นเห็นแต่แบงค์ว่ะ แล้วก็ค่อนข้างจะ ครึกครื้น พอสมควรเลยจักรยานก็ยังจอดอยู่นี่ เรามาไม่ทันเขาสแกนออกพอดีเห็นปะ แล้วเดินนี่ไม่ธรรมดานะจ๊ะเดินต้องระวังจักรยานชนนะเพราะว่ารถไฟฟ้าของเขาที่นี่เสียงเงียบมาก เงียบจริงๆแล้วก็ คือเท่าที่มาสัมผัส2 วันเนี่ยเราว่าข้อดีของรถไฟฟ้าอย่างหนึ่งข้อดีนะเดี๋ยวก็จะหาว่าโจมตีเรื่องแบบ อะไร เรื่องเกี่ยวกับอะไรนะแบบเชียร์อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เฮ้ยมันดีจริงเสียงเงียบมันช่วยลดในเรื่องของมลภาวะเสียงไปได้ค่อนข้างเยอะยิ่งควันก็ไม่มีด้วยแต่อย่างนี้คือไอ้คือเดินข้างทางเนี่ยกูจะโดนเขาชนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้อันนี้ก็แล้วแต่ดวงแล้วกันนะวัดกันไปนะจ๊ะ อันนี้ก็ป้ายบอกทางเขาอันนี้บ้านเราก็มี อันนี้เราอย่าไปน้อยหน้าเขานะบ้านเราก็มีเดี๋ยวจะซูมที่ซูม อันนี้บ้านเราก็มีประมาณนั้นเอง ก็สภาพการจราจรโดยรวมก็เป็นแบบนี้ และนี่คือตลาดที่เรามาเที่ยวเมื่อคืนนี้ มันอยู่ติดกันกับโรงแรมไงโอ้โหตอนนี้อุณหภูมิก็ลมโชยมากเลย สวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เป็นวิวแบบ เนี่ยก็กลายเป็นเช้าก็เป็นถนนคนเดิน ดูแล้วก็ไม่มีอะไร เหมือนบ้านเราแต่ถ้าสายไปกว่านี้ก็คงจะแน่นนะ พอดูแล้วแต่ละคนก็เป็นเมืองทำงานกัน วิ่งกันคึกคัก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  นี่เวอร์ชันมอไซค์กันหนาวเว้ย อย่างบ้านเรานี่เหงื่อโซกเลยอันนี้เขาต้องเอาผ้ารองแบบ ให้มันดูเงียบๆดูดีมีความเสถียรในตัวเองสูง อันนี้เป็นกลางวันนะ เดี๋ยวคงจะเดินสักพักหนึ่งไกด์ก็คงจะเรียกประมาณระหว่างค่าเวลารอกลับประเทศไทย ก็ขอเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็ดูๆกันไปหน่อยก็ทนทนทนดูๆไล่ๆกันไปนะว่าเราก็ดูแบบเปิดหูเปิดตากันไป เป็นเพื่อนกันดูกันไป มาต่างประเทศมันก็เหงาเหมือนกันนะพูดกันไม่รู้เรื่องมาพูดกับ Facebook ก็ได้วะอะไรประมาณเนี้ยในแนวนั้นนะก็เก็บไปดูนี่ลองให้ดู ไอ้เพื่อนร่วมทริปก็ ทำไมไม่มาสักทีวะอะไรประมาณอยากลองมากกับรถไฟฟ้าใต้ดินเขาอะไรประมาณนี้ นี่ แนวนี้ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ที่เราเคยมาเดิน survey รถ หรูมินิมาร์ทเขาก็ขายจริงๆเลย24 ชั่วโมงจริงๆรถ นี่ร้านขายยา เห็นไหมนี่ขนาดเขานี่ขนาดสโลแกนด้วยชูมือขวา นี่ว่าพี่มนุยไมโครอีกู นี่ก็ต้องเอามาปากหน้าอกนะคะพนักงานเฟสมาก เป็นสัญลักษณ์ว่าประเทศนี้เป็นแบบไหนนะจ๊ะ นี่ก็คึกคักพอตัวเลย ก็ยังเป็น fashionista เหมือนเดิมในเรื่องของ เสื้อกันหนาวเพราะที่นี่เขาหนาวใช่ไหมเขาเป็นเมืองหนาวก็จะเป็น fashionista อะไรประมาณนี้เป็น fashionista นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ อธิบายเขา fashionista ในความหมายเราคือแบบเขา หน้าเขาไม่ใช่ว่าหน้าสวยแล้วไม่ใช่ว่าเขาหนาวแล้วหน้าเขาไม่สวยนะจ๊ะ เบรกันแบบโอ้โห คิ้วปากเธอนี่แบบ โอ้ยฟานปิงปิงมาเดินตลาดหรือไงอะไรประมาณเนี้ยซึ่งแบบโอ้โหมาเธอคอนเนชั่นตาเธอนี่กรีดมาอย่างเท่หน้าเธอยังเนียนแต่ว่า ถ้าดูในส่วนของกลางวันเนี่ย ยังไม่มี ยังไม่มียังนี่เมื่อกี้แม่มาไม่ทันกำลังพูดกลางวันนี้ยังไม่มี เอาปืดปืดปืดนั่นแล้วมาจักรยานคุณป้ามาแล้วนั่นจ๊ะ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นเก่าหน่อยนะจ๊ะนี่นะจ๊ะปาดปาดไปนี่นะจ๊ะ ถึงบอกว่าเดินเล่นได้นะคะระวังอย่างเดียวจักรยานชนค่ะ นั่นแหละนั่นแหละนี่ เรามาโยนรถเดี๋ยวเราจะมาโยนรถอีกทีว่าเขาก็ทยอยอยู่ไหมเพราะว่าเขาจะออกจากที่พักไป ทีนี้เขาจะออกไหมเราก็จะมีโวโซเกนแดงเบนนะ เชฟยังอยู่ครับเจ๊งไปแต่ก็ยังอยู่ก็เหมือนบ้านเราด้วยกันคลึกเลยประมาณนี้ ที่บ้านเขาอาจจะไม่เจ๊งก็ได้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เท่าที่ดูอย่างตรงนี้แบบ eco car ยังไม่เจอเลยเจอแต่ sport car ล้วนๆเลยแบบมันเป็น อะไรที่แบบว่าเขา ชอบอะไรแบบนี้หรือเปล่า มันเมืองเขาด้วยนี่ก็เข้ามาถึง ก็เป็นเมืองยานยนต์นะ วันนั้นถ่ายไม่ทันอย่างหนึ่งก็คือเมืองเขาเป็นอะไรที่แบบว่า ศูนย์โชว์รูมรถใหญ่ๆเบิ้มเนี่ยอาจจะประเทศเขาใหญ่ด้วย ศูนย์โชว์รูมรถนี่เขาก็ อะไรนะเหมือนเขา ทำไม อะไรโอเค อ๋อตอนนี้เราก็มีปัญหาการเชื่อมต่อนิดหน่อยนะมีน้องอยากจะเข้ามาชมด้วยแต่ว่ามันกดไม่ได้นะจ๊ะน้องชาย เขากดขอเชิญเข้าชมแล้วมันกดไม่ได้นะจ๊ะสัญญาณมันช้าโอ้เขาดีน่ารักว่ะ เขาพาหมามาเดินเล่น นี่เห็นปะ อันนี้เห็นที่มือเขาไหม เขาพามาเดินเล่นนะจ๊ะ เขาก็มีถุงพลาสติกมาด้วย อันนี้เขาน่าจะพามา คลินิกอะ หรือว่าทำอะไรสักอย่าง พาคุณหมา คุณหมามาหาหมอ เนี่ย ก็เอาละจ้า โอเคแล้วก็คง เดินกลับแล้วนะเพราะว่าก็มาสุดแล้วเหมือนกันนี่ ถ้ามองไปไกลๆก็นั่นนะคะสภาพการจราจรไม่ต่างกับประเทศไทยเลย ไม่ต่างกันเลยจริงๆเผลอๆอาจจะหนาแน่นกว่ากรุงเทพด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นเมืองใหญ่เขาเป็นเมืองใหญ่ และนี่ก็คือทางเข้า คอนโดอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็มีคนทยอยเดินออกมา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 ในเรื่องมาทำงานเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แต่ต้นไม้เขาก็แห้งแล้งพอสมควร ก็ขอเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วกันเอาไว้ใครอยากดูว่าวิวที่คุนหมิงเป็นยังไงแล้วก็ใจกลางเมืองที่เราอยู่เนี่ยคือเขาบอกว่ามันเป็นใจกลางเมือง ของเมืองคุนหมิงละ คุนหมิงก็เป็นเมืองหลวงของยูนาน ซึ่งมันเป็นมณฑลที่อยู่ทางภาค อีสานของจีนซึ่งเป็น อะไรล่ะเขาเรียกอะไรล่ะมันเหมือนดินแดนเก่า12ปันนงปันนาอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมอะไรก็ใกล้เคียงการใช้อะไรประมาณเนี้ย ก็ชมกันไปรีวิวกันไปเพราะว่ามันก็ไม่ใช่บ้านเราอะนะโอกาสที่จะกลับมา มันก็ไม่ใช่ว่าอยู่ทุกวันอะไรประมาณนี้ก็ขอเก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อยก็ใครอยากจะเข้ามาชมก็ถือว่าเราก็มาเที่ยวกันนะกันเพราะว่าวันนี้ก็จบทริปแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ ทิ้งอากาศ 6-7 องศา10 องศากลับไปรับ30 องศาประเทศเราต่อเดินกันแบบเหงื่อซกวิ่งกันไปทำงานตามปกติของวิถีคนไทยนะจ๊ะ แต่ร้านเขาเปิดแต่เช้าว่ะ แต่บางร้านก็เปิดไม่ยังไม่เปิดยังไม่ทำงานแต่นี่ เราว่าเขามีเราเดินก็ไปไกลแล้วเพิ่งเห็นหลังคา มันจะเหมือนแคว้นไอ้นี่จริงนะที่ดีไซน์เขา สูงมาใกล้ๆ คุ้นๆไหมคุ้นๆหลังคาเขาไหมคุ้นๆไหม มันเนาะมันเหมือนอะวิวมันจะเหมือน คล้ายๆบ้านทางเหนือเหนือเจดีย์ยอดเจดีย์ทางเหนือซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรอ่านไม่ออกยังไม่ได้เปิดขนาดนั้น ก็แค่เอาตัวรอดหาอะไรกินได้ก็โอเคอะนะระดับหนึ่ง ก็เป็นเมืองที่สวยดีถ้าใครมี สะดวกมาเที่ยวก็ โอเคนะนักท่องเที่ยวคนไทยเยอะมากแล้วเวลาถ้ามันมากรุ๊ปทัวร์นะก็จะแทบเหมือนกับ จัดกรุ๊ปทัวร์แบบ คนไทยอ่ะเวลาคนไทยมาด้วยกันประมาณนี้แล้วก็ ป้ายที่นี่จะ ถ้าสถานที่ท่องเที่ยวจะมีภาษาจีนคู่กับภาษาไทย ก็มันเหมือนทางรัฐบาลทาง เขาเรียกอะไรล่ะทาง รัฐบาลก็ได้มั้งหรือว่าทาง ผู้ว่าของยูนานอะไรประมาณนี้จัดการให้เรียบร้อยเลยไม่ต้องห่วงแต่ดูแล้วเนี่ยป้ายพวกนี้ก็ ยังเป็น มาโชว์กล้องก็ซูมไม่ค่อยจะชัดนะก็ยังเป็น ภาษาไทยกับภาษาไม่ใช่ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนอยู่แต่ว่าถ้าไม่มีอังกฤษก็พอใช้ได้แต่ถ้าป้ายสถานที่ท่องเที่ยว เท่าที่ดูแทบมีภาษาไทยแทบทุกป้ายพวกป้ายข้อห้าม <laughs> ป้ายไปทางนู้นทางนี้อะไรประมาณนี้ก็ถ้า ใครจะมาเที่ยว ก็โอเคอะค่ะเป็นเมืองที่สนุกดี